โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร
สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะผอ.มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับพวกเราทราบ ซึ่งก็คือโรงเรียนของเรานะคะได้รับรางวัล Best Practice นะคะโรงเรียนสุจริตสาขาผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่ง สุจริตนะคะหมายถึงอะไรก็หมายถึงการที่เราเนี่ยไม่รับเงินสินบน ไม่รับเงินใต้โต๊ะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่นะคะไม่ลำเอียงไม่ นึกถึงพวกพ้องไม่เล่นเส้นเล่นสายแต่การ ทุจริตคือการที่พวกเรานะคะรับเงินสินบนรับเงินใต้โต๊ะปฏิบัติอย่างลำเอียงเห็นพวกพ้องเล่นเส้นสายนะคะซึ่งรางวัลนี้ผอ.ก็ภูมิใจมากที่ได้รับรางวัลนี้มาแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนของเรานะคะ
บอสวันนี้เวรใครทิ้งถังขยะ
เบนเซง
เด็กเอาถังขยะไปทิ้งด้วยนะ
เฮ้ยบอสเอาถังขยะไปทิ้งให้ด้วย
นักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะสอบเก็บคะแนนนะคะ20คะแนนเป็นคะแนนดิบไม่มีหารเลยนะคะดังนั้นตั้งใจทำไม่ลอกข้อสอบกันนะคะ เหลือเวลาทำข้อสอบอีก5นาที นักเรียนคะวันนี้คะแนนสอบออกแล้วนะคะเต็ม20คะแนนเสกสรรได้19คะแนนค่ะ
โอ้ทำไมได้เยอะจังวะ
ต่อไปนะคะอ้าวนัดฟังลูกต่อไปนะคะอชิตพลได้5คะแนนค่ะ สอบตกนะคะเดี๋ยวหนูรอแก้ใหม่นะ
เออบอสคุณแตงกวาให้แก้ข้อสอบไงเหรอ
ไปเอาหนังสือมาอ่านแล้วสอบใหม่
ก็ดีเนาะ
เออแต่ทำไมเสกมันตอบผ่านวะ
เหมือนนี่ไงพวกผ่านเหมือนกัน เอาขนมไปกินบ้างดิ
หนาวเงินเขาหายอ่ะ เอ้าหายได้ไงอ่ะไม่ได้พกติดตัวหรอ ไม่อ่ะเก็บไว้ในกระเป๋า งั้นลองฟังครูประกาศเผื่อมีคนเก็บได้ อ่ะนี่กินด้วยกัน ขอบคุณนะ เจ๊คุณแกขนมเยอะแบ่งกับเราบ้างดิ ไปกินปะมานี่
ไอ้เสกทำไมวันนี้ป่าจังวะ เฮ้ยแบลตังเพชรมาเปล่าวะ
บ้าหรือไง นี่ลูกเจ้าของสวนนะครับ จะไปขโมยตังค์ใครได้ไง
ครูดาวครับ ผมมีเรื่องมาฟ้องครับ
ว่า
เสกขโมยตังค์เพื่อนครับ ผมมีหลักฐาน
ไหน
ปีนี้ผมว่าจะบริจาคทีวีให้กับโรงเรียนผอ.สัก10เครื่องครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะคุณสรวิทย์
ขอบคุณมากนะคะ
แสดงว่าปีนี้กิจการที่ไร่นี่ได้ดีเลยใช่ไหมคะทุเรียนเนี่ย
ใช่เลยครับ
ก็ปีนี้ทุเรียนแพงด้วยอ่ะขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะจะได้
ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
มาช่วยสนับสนุนให้กับโรงเรียนเราอีก
ยินดีครับผม
ขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะ
ผอคะพอดีหนูมีเรื่องจะคุยด้วย
ว่ามาเลยค่ะครูดาว
พอดีเสกสรรนะคะขโมยเงินเพื่อน
ครูดาวมีหลักฐานหรือเปล่าคะเพราะเรื่องแบบนี้เราสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ
มีค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้ผอ.จัดการให้
ไม่ได้นะคะผอ.ต้องจัดการเลยทำไมเสกสรรถึงแตะต้องไม่ได้เลยอะคะ
โอ้ยครูดาวไม่อยากทำให้เรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่สิคะเงินน้ำเพชรหาย100 บาทใช่ไหม
ค่ะ
เอาเงินหนูให้ได้ค่ะ
เงินเหลือเยอะนะคะพอๆกับคะแนนในวิชาของครูแตงกวาเลยค่ะ
ได้ข่าวว่าห้องครูดาวคอมพิวเตอร์ชำรุด เดี๋ยวผมสามารถบริจาคให้ได้เลยครับ20เครื่อง
จะมาติดสินบนกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะผอ.คะเอาไงดีคะ
ใจเย็นก่อนค่ะครูดาวทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะใช่ไหมคะคุณสรวิทย์
ถูกต้องครับ
ส่วนปัญหาแรกที่ครูดาวต้องแก้คือทำให้คลิปในโทรศัพท์อาชิตพลหายไปก่อนค่ะ
ใช่
เราโพสต์คลิปนี้เลยดีไหม
มันจะดีเหรอ
ไม่ต้องกลัวเพื่อน เราเป็นคนดีเราทำถูกแล้ว
เฮ้ย นี่มันคลิปผอโรงเรียนแล้วนี่ ไหนไหน เออ จริงด้วย
สินบน คือ การจูงใจ การเสนอ หรือการให้สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทน โดยการติดสินบนไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับเงินสดอย่างเดียว สามารถให้เป็นสิ่งของ หรือการดูแลช่วยเหลือก็ได้เช่นกัน ปัญหาการติดสินบนนี้มักจะเกิดขึ้นกับหน่วยงานของรัฐ และโรงเรียนก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นบ่อยครั้ง และดูเหมือนจะรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีมาตรการป้องกันต่างๆออกมาก็ตาม ซึ่งทำให้โรงเรียนที่เกิดปัญหาเหล่านี้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต หากว่าผู้ปกครองมองเข้ามาก็จะไม่มีความเชื่อมั่นในโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆของรัฐ